วันนี้ที่มาอีสานเนี่ย ไม่ใช่มาเฉพาะขอนแก่นนะครับแต่ว่า เราเดินทางมาทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตนะครับครั้งนี้พรรคเสรีไทยส่ง ผู้สมัครสส ครบอีสานทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองเขต ซึ่งไม่ได้เฉพาะขอนแก่นสิบเอ็ดเขตนี้ไม่ใช่เฉพาะที่เราเห็นเท่านี้นะครับวันนี้ มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตด้วยกันที่มาร่วมกันนะครับประชุมพูดจาหารือกันเพื่อจะพิชิต ให้ทุกคน ได้เป็นสส เข้าสู่สภาให้ได้ พรรคเสรีไทยโดยท่านเสรีพิสุทธิ์ ท่านเล็งเห็นความสำคัญนะครับของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวอีสานนี่เป็นอย่างยิ่งนะครับท่านได้แต่งตั้งผมเนี่ยเมื่อรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ผมเองก็จะได้ลงมาดูนะครับว่าที่พื้นที่แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราทั้งหมดเนี่ยได้มานัดประชุมหารือกันนะครับเพื่อจะนำนโยบายต่างๆเนี่ยมาให้ ผู้สมัครของเราได้นำไปปฏิบัตินะครับเอาไปใช้เอาไปปฏิบัตินโยบายของเราก็มากมายนะครับมากมาย ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเล็งเห็นอย่างแรกเลย อย่างแรกที่เล็งเห็นเลยเวลาลงไปพื้นที่หาเสียงไปไหนตอนไหนเนี่ยนะประชาชนเดือดร้อนที่สุดคิดว่าเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่ดินทำกินนะครับ เรื่องการถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีที่ดินทำกินนะครับมีที่ค้าอาศัยที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะไม่ลำบาก รัฐบาลก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปแจกเงินสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอย่างนั้นหรอกเพราะว่าประชาชนเนี่ยก็มีที่ดินทำกินเองนะครับแต่ว่าที่ดินทั้งประเทศเนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับเยอะแยะไปหมดเป็นที่ทหารก็เยอะเป็นที่ สาธารณะต่างๆเป็นที่ป่าเสื่อมโทรมอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ว่า ชาวบ้านเองประชาชนเองก็อย่างที่ว่านะครับที่ดินทำกิน ไม่มีที่ดินที่จะทำกินเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เป็นนโยบายหลักข้อแรกเลยของพรรคเสรีไทยก็คือต้องจัดสรรที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาที่ดินต่างๆเนี่ยเราจะต้องจัดสรรเอาที่ดินเนี่ยที่ดินของชาติเนี่ยคือที่ดินประชาชนนะครับไม่ใช่ที่ดินของใครไม่ใช่ที่ดินของทหารไม่ใช่ที่ดินของรัฐบาลที่ดินทั้งหมดนี้เป็นของประชาชนซึ่งรัฐบาลจะต้องมาจัดสรรผมในสภาก็ต่อสู้เรื่องนี้เพราะว่าทหารก็ไปยึดครองที่ดินชาวบ้านเขานะครับผมก็ต่อสู้เรื่องนี้ในสภานะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ที่ดินของในการทำกินนโยบายของเราเนี่ยมีมากมาย ตั้งแต่เรื่องอ่า นี่เรื่องที่ดินทำกินแล้วยังมีเรื่อง รักษาฟรีทั่วไทย รักษาฟรีทั่วไทยนะครับ ไม่จำเป็นแล้วแหละว่า จะต้องรักษาตรงนี้นะไปตรงนู้นตรงนั้นไม่ได้ไม่ใช่ต่อไป บัตรประชาชนใบเดียวต้องไปรักษาได้ทุกที่ ต้องไปรักษาได้ทุกที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงการรักษาที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ นโยบายอีกนโยบายหนึ่งที่ซึ่งผมเองเนี่ยผมถือว่าผมเนี่ย รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจนะของพรรคเสรีรวมไทยก็คือ บำนาญประชาชน สามพัน บาท เรื่องบำนาญประชาชนเนี่ยเรานี่เป็นพรรคแรกตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว นะครับผู้สมัครของเราเนี่ยนำเรื่องนโยบายเรื่องบำนาญประชาชนเนี่ย ไปแจ้งไปหาเสียงอยู่แล้วนะครับเรามีหลักคิดตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นว่ารัฐบาลคสช.แจกห้าร้อยทำบัตรคนจนให้ห้าร้อยแล้วอีกพรรคหนึ่งก็บอกให้หกร้อยมาพรรคนี้บอกว่าให้เจ็ดร้อยอีกแล้วนะซึ่งเราไม่ได้มีหลักคิดตรงนั้นว่าเราอย่าให้ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยอย่าเสริมเพิ่มกันไปมาแล้วประยุทธ์บอกอย่าให้พันหนึ่งไม่ใช่ของเราไม่ได้มาจากตรงนั้นหลักคิดเราไม่ใช่ บำนาญประชาชนเนี่ยเกิดจาก เราเนี่ยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเราไปซื้อของเซเว่นไปซื้ออะไรเนี่ยเป็นการจ่ายภาษีทางอ้อมอยู่แล้วนะครับจ่ายภาษีแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งเราสิ้นสุดเราถึงอายุเรามากขึ้น ภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยเอาไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการ และสุดท้ายข้าราชการก็ได้บำนาญ เมื่อสิ้นสุดอายุราชการ แต่ว่าประชาชนผู้จ่ายภาษีเนี่ยกลับไม่ได้อะไรเลยเมื่ออายุมากขึ้น สู้ข้าราชการเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมเราจ่ายเงินให้เขาให้เขาให้เขามีเงินเดือนให้เขามีบำนาญแต่ประชาชนเองไม่ได้อะไร จุดนี้เป็นจุดคิดของเรานะครับเราไม่ได้ว่าเอาเงินมาแจกแข่งกับเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าประชาชนเมื่อถึงอายุแล้วนะฮะ หกสิบขึ้นไปแล้วก็จะต้องได้บำนาญเหมือนข้าราชการเขาเพราะเราเป็นผู้จ่ายภาษีให้ข้าราชการนะครับตรงนี้เป็นหลักคิดของเราว่าทุกคนจะต้องได้บำนาญเมื่ออายุมากขึ้น คนเฒ่าคนแก่เมื่อได้บำนาญไป สามพัน ก็เท่ากับว่าลูกหลานเนี่ยก็ประหยัดไป สามพัน ถูกไหมก็ไม่ต้องไปเลี้ยงดูพ่อแม่พ่อแม่ก็มีเงินไปใช้จ่ายวันละร้อย ลูกหลานก็เหลือเงิน สามพัน ก็สามารถไปใช้จ่ายต่างๆทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีขึ้นมากขึ้น งบประมาณประเทศทุกวันนี้ เป็นที่รู้กันนะครับว่าประเทศไม่มีเงิน ไม่มีเงินแต่ทำไมเรายังแจกบำนาญ สามพัน บาทใช่ไหมประเทศมันไม่มีเงินจริงๆเราเนี่ยประเทศเราจัดสรรงบประมาณเนี่ยมีรายได้แผ่นดินเนี่ยปีละ สองจุดสี่ ล้านล้านเก็บภาษีอากรเก็บนู่นเก็บนี่มาได้ปีละ สองจุดสี่ เรามีรายจ่ายประจำ สองจุดสี่ ล้านล้านเท่ากัน จ่ายหมดที่ได้มาทั้งหมดนี่จ่ายเป็นเงินเดือนค่าราชการจ่ายบำเหน็จบำนาญจ่ายค่ารักษาพยาบาลจ่ายทุกอย่าง สองจุดสี่ ล้านล้านเท่ากันเพราะฉะนั้นแต่ละปีพลเอกประยุทธ์ถึงตั้งงบประมาณขาดดุลเจ็ดแสนล้าน คือต้องกู้มาอีกเจ็ดแสนล้านมาเป็น สามจุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับเพราะฉะนั้นประเทศเนี่ยไม่มีเงินแต่ว่าแม้จะไม่มีเงินก็ตามเราจะต้องจัดสรรระบบงบประมาณใหม่ ทั้งหมด เรื่องนี้ยาวฮะถ้าพูดไปแล้วยาวมากนะครับเราจะจัดสรรระบบงบประมาณใหม่ทั้งหมดเลยเงินทั้งหมดเนี่ยที่จะไปขึ้นไปให้กับข้าราชการไปให้กับ ส่วนราชการใช้เนี่ย โดยหลักเราจะเอาลงมาให้ประชาชนใช้ ให้ชาวบ้านใช้เพื่อให้ประชาชนมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นโดยหลักรวมๆของเราซึ่งนโยบายเรามัน เรียกว่ามีมาก แต่นโยบายหลักของเราจริงๆก็คือ ดูแลประชาชนข้างล่าง นะครับเป็นหลักเลยก็คือจะตัดงบประมาณจากทหารทหารจากไอ้สิ่งที่ไม่ต้องใช้อะไรต่างๆพวกนี้ที่เกินไปพวกนี้ลงมาแล้วให้ประชาชนข้างล่างอันนี้เป็นหลักของเรานะครับ คือสิ่งที่เราทั้งหมดเนี้ยคือสิ่งที่เราจะให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งไม่ไม่ได้เฉพาะตะวันภาคภาคอีสานนะแต่สิ่งที่จะให้เนี่ยให้กับคนไทยทั้งประเทศ ให้กับคนไทยทั้งประเทศเราเราแม้กระทั่งท่านพลเอกตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยแม้ท่านจะเห็นความสำคัญของอีสานมากที่สุดนะครับเพราะว่าอีสานนี่มีตั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตซึ่งมากที่สุดใหญ่ที่สุดแต่ก็ทิ้งที่อื่นไม่ได้เพราะงั้นนโยบายทั้งหมดเนี่ยเราออกมาสิบสี่นโยบายเนี่ยเราให้กับทุกภาคทุกจังหวัด เหมือนกันหมด อาจจะแปลกแยกกันไปเช่นประมงเนี่ยมาอีสานอาจจะไม่มีเรื่องประมงก็ไปทางใต้นะครับครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยผู้สมัครของเราในครั้งนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีคุณภาพนะฮะมีคุณภาพที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เลือก ขอนแก่นโตบุรพาเนี่ยนะครับหรือว่าน้องท็อปเนี่ย ทุกคนเนี่ยหรือว่าทุกๆท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบุคคลที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านคัดสรรมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ช่วยกันเลือกนะครับเพื่อสนับสนุนท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับอย่าลืมว่าประเทศเราเนี่ย มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศ ใครจะเสนอเศรษฐกิจดีขนาดไหนบอกคนนู้นเก่งขนาดไหนคนนั้นเก่งขนาดไหนแต่ผมบอกเลยนะ ว่าเศรษฐกิจเนี่ย ยังเป็นรองเรื่องปราบทุจริต คือถ้ายังโกงกันอย่างอย่างนี้นะคนที่รวยในประเทศนี้จะเป็นแต่เจ้าพวกนายทุนเจ้าสัวทั้งนั้นคนจนก็ยังจะจนต่อไปเงินงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยสมัยก่อนนะบอกว่าสมัยรัฐบาลก่อนๆน่ะบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เคยได้ยินกันใช่ไหมว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ท่านยังคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าท่านเห็นป้าย กรุงเทพ รถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าป้ายนั้นท่านคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เดี๋ยวนี้มันไม่ยิ่งกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นเงินหนึ่งล้านล้านบาทแล้วนะฮะครับเพราะงั้นการปราบทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สนับสนุนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ปราบทุจริตพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีคืนงบประมาณให้แผ่นดินนะครับเสรีพิสุทธิ์จะมาสอยคนโกง คนโกงจะต้องหมดไปครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
อ่ะสวัสดีท่านหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โตบุรพาสิมมาทันนะฮะเขตหนึ่งขอนแก่นประกอบไปด้วยตำบลในเมืองตำบลพระลับและก็ตำบลเมืองเก่าครับพร้อมปักหมุดพร้อมสู้ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายกฤษดาอุทลักษ์ทนายท็อป ว่าที่ผู้สมัครสสเขตสองขอนแก่นครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกประภาสน้อยเลาหกุลว่าที่ผู้สมัครเขตสามขอนแก่นมีอำเภอน้ำพอง กระนวนซำสูงเขาสวนกวางครับ
สวัสดีครับผมปีชาราชศรีหรือทนายปีชาครับผม ผมลงเขตสี่ขอนแก่นครับพร้อมที่จะเป็นผู้สสจังหวัดขอนแก่นครับในเขตอำเภอน้ำพองกระนวน และอุบลรัตน์และตำบลในเมืองบางส่วนครับผมพร้อมสู้ใน ฐานะที่เป็นผู้สมัครเสรีรวมไทยเขตสี่ครับผม ขอบคุณครับผม
สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นผมนายกิติคุณสิงห์ทันครับได้รับเลือกจากเสรีรวมไทยให้สมัครสสขอนแก่นเขตหกซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอชุมแพอำเภอภูผาม่านและก็อำเภอสีชมพูสองตำบลคือตำบลซำยังและตำบลนาจารผมก็ขอกราบพี่น้องทุกตำบลและทุกหมู่บ้านขอฝากนายกิติคุณสิงห์ทันพรรคเสรีรวมไทยด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเดชาสิงห์ราชสุนาโทผู้สมัครสสเขตเจ็ดขอนแก่นขอฝากพี่ฝากน้องพี่น้องชาวหนองเรือชาวบ้านฝางทุกท่านเลือกทั้งคนทั้งพรรคเลือกท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทบุญสวนเสมอบุญ ผู้สมัครสสเขตแปด ขอนแก่นพรรคเสรีรวมไทยครับผม
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทสงวนคมขาวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดขอนแก่นพรรคเสรีรวมไทยขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นช่วยเลือกพรรคเสรีรวมไทยเพื่อให้พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีและผมเองก็พร้อมที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นครับผม
สวัสดีครับ ผมคงกฤษบางป่าขอนแก่นเขตสิบครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอโนนสอง หนองสองห้องเปือยน้อยโนนศิลาบางส่วน แล้วก็โคกกุชัยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมยศนันท์ขันทะ อดีตครูชำนาญการพิเศษสพมขอนแก่น ผู้ลงสมัครพรรค เสรีรวมไทยเขตสิบเอ็ด ประกอบด้วยอำเภอบ้านแฮดอำเภอบ้านไผ่และอำเภอชนบทบางส่วนครับพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนครับ
เสรีรวมไทยสู้ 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 โย ชัยโย ชัยโย
Alright, alright, alright.